อาถ่ายวิดีโอแล้วอากิน ทำให้สวยๆนะแนน
ถ่ายวิดีโอ
ถ้าแนนทำไม่สวยแม่ลบทิ้งเลยนะ กินดีๆกินให้สวยด้วยลูก เวลาเรากินเราต้องกินให้สวยๆรู้ไหม เราเป็นผู้หญิงเราต้องกินให้มันสวยๆ
ถ้าผู้ชายต้องกินไม่สวยค่ะ
วันนี้เรากินอะไรไหนลองพูดสิ
มักกะโรนี
ปากีสตี
มือไม่ต้องทำ
อบ หมู
หมูเขาเรียกว่าอะไร
ฟลัส กะลิ ยูทูบ
ไหนสวัสดีค่ะทุกคนสิลูกเอ่ยชื่อทุกคนเลยสวัสดีค่ะมีใครบ้าง
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีใครอีก
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเบสสวัสดีค่ะโอเคสวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะ อาม่าสวัสดีค่ะอาป้าสวัสดีค่ะเจ้าพ่อสวัสดีค่ะแบ๊แบ๊สวัสดีค่ะโบโบสวัสดีค่ะบ้าบ้า
งั้นแม่ลบทิ้งนะถ้าพูดไม่ดี อาบีพูดบ้าง
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะโอเฟล สวัสดีค่ะ น้องแนนสวัสดีค่ะ บีบิวสวัสดีค่ะเจ้าพ่อสวัสดีค่ะ ป๊าป๊าสวัสดีค่ะอาม่าสวัสดีค่ะอีออยสวัสดีค่ะอีออย
แล้วแม่เอ๋ล่ะนีน่าอีก
สวัสดีค่ะแม่เอสวัสดีค่ะอาดำสวัสดีค่ะ
เจ๊แบม
เจ๊แบม
เออ
น้ำพี่นุชนะคะ
อะไรคะ
แล้วเพื่อนแม่ล่ะ
เพื่อนแม่เหรอใครดีล่ะ
พี่นุชอะไรล่ะเพื่อน
พี่นุชแล้วใครอีก แฟนพี่นุชชื่ออะไร
ชื่อโจ
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะพี่นุชสวัสดีค่ะพี่โจสวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีอีหน่อยด้วย
สวัสดีค่ะอีหน่อยสวัสดีค่ะอีมูสวัสดีค่ะพี่โจสวัสดีค่ะพี่นกสวัสดีค่ะพี่ อ้อมพี่นกพี่นกพี่นก พี่อ้อม ไม่ได้พูดผิด พี่อ้อม